โครงการหน่วยแพทย์อาสาถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย ประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ได้เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสา ถวายพระกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา กล่าวต้อนรับระหว่างวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ แพทยสภา สถาบันพระปกเกล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงพยาบาลพุทธโสธร ได้ร่วมกับนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตร ธรรมาภิบาลทางการแพทย์ สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือปทพรุ่นที่ แปด ร่วมกันจัดทำโครงการหน่วยแพทย์อาสาถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อถวายการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ สามเณรและประชาชน โดยการนำทีมปทพรุ่นที่ หนึ่งถึงสิบ รวมทั้งทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ หน่วยงานภาครัฐเอกชน จัดคลินิกเฉพาะทาง เก้า คลินิกประกอบด้วย คลินิกตรวจเลือด คลินิกเอ็กซเรย์ คลินิกตรวจสุขภาพทั่วไป คลินิกตรวจความหนาแน่นของกระดูกคลินิกตรวจโรคไขมันสะสมในตับ ในพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นโรคเบาหวาน คลินิกแพทย์แผนไทย คลินิกแพทย์แผนจีน คลินิกจักษุกรรม และคลินิกฝึกอบรม การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาของพระภิกษุสงฆ์ สามเณรและประชาชน ตลอดจนการเสนอแนวทางในการเฝ้าระวัง การป้องกันการเจ็บป่วย สำหรับหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงของแพทยสภา ร่วมกับสถาบันพระปกเกล้า มีที่มาจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อ่อนน้อมถ่อมตน ทุกคนมีดี อย่าดูถูกใคร นำหลักธรรมาภิบาลมาเป็นหลักในการสร้างหลักสูตร และจัดกิจกรรมแพทย์อาสา ดังนั้นภารกิจที่สำคัญคือการให้บริการตรวจรักษาคนไข้ เพื่อย่นย่อระยะเวลาในการรอคอย เข้ารับการรักษาโรคเฉพาะทางของผู้ป่วย ภายใต้หลักการ นำหมอไปหาคนไข้